นี่ฮะ อัพซ้ายกับอัพซ้าย อ่ะเดี๋ยวถ่ายมือให้ดูเลยแล้วกัน นะอย่าดูภาพ slow กัน ปึ๊บ อัพซ้าย สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมชายพีนะครับเอาล่ะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนวิธีการหลอกต่อยกัน ซึ่งวิธีการหลอกต่อยเนี่ยถ้าใช้เป็นนะทุกคนรับรองเก่งขึ้นอีกเท่าหนึ่งเลย บอกเลยว่า จะสามารถจบเกมภายในยกหนึ่งได้สบายๆสูตรของการหลอกต่อยก็คืออัปเปอร์คัตฝั่งซ้ายแล้วก็กดการ์ดอัปเปอร์คัตซ้ายนะทุกคน อันนี้มันเป็นสูตรของมัน ซึ่งจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อคู่ต่อสู้ต้องตั้งการ์ดเท่านั้นนะ ย้ำว่าตั้งการ์ดนะทุกคน นี่ฮะที่เห็นไอตัวยึกๆเนี่ยคือ หลอกต่อยแต่ยังไม่ได้ต่อยนะ แค่หลอกเฉยๆ วิธีการต่อยก็คือ อัพซ้ายการ์ดอัพซ้ายต้องล็อกการ์ดก่อนมันยังไม่การ์ดว่ะทุกคน นี่ฮะอัพซ้ายการ์ดอัพซ้าย อ่ะเดี๋ยวถ่ายมือให้ดูเลยแล้วกัน น่าจะเข้าใจง่ายกว่า <laughs> บอกอย่างนี้แล้วยังงงแน่นอน รอมันตั้งการ์ดแป๊บหนึ่งทุกคน นี่คือเห็นไหมฮะ มันจะหมุน แต่อัพซ้ายการ์ดเนี่ยคืออย่าให้อัปเปอร์คัตหลุดนะอัพ ปุ๊บแล้วก็กดการ์ดอย่าให้หมัดหลุดนะทุกคนถ้าหลุดนี่ ผิดพลาดแน่นอนสูตรนี้ใช้ไม่ได้ แต่ถ้าคล่องมือแล้วมันจะชินมากทุกคน บอกเลยว่าวิธีนี้จบง่ายขึ้น เร็วขึ้นด้วย อ่ะเดี๋ยวเราไปลองต่อยกับ ตัวออฟไลน์ของคนจริงๆกันทุกคน ต่อยกับบอทมันจะเกี้ยวไป <laughs> อ่ะมาลองสักตัวมันไม่ติดสักตัวเลยอ่ะติดแล้ว สู้กับ แอสโต อันนี้ยังไม่ได้ เซตนวมกับเปลี่ยน skill แล้วนะทุกคน แต่แค่จะมาบอกวิธีการหลอกต่อยเท่านั้นแหละ ลูกนี้น่าเซตอุปกรณ์ทุกคนแม่ติดช็อต บ่อยเหลือเกิน อ่ะเดี๋ยวรอให้ stamina ต่ำๆมันจะกาดนะทุกคนบอกจะกาดก็ต่อเมื่อ stamina มันต่ำ นะอย่าดูภาพ slow กัน ปึ๊บ up ซ้ายแล้วก็กาดแล้วก็ up ซ้าย นี่ฮะ สูตรนี้ โอ้ลูกนี้น่าเปลี่ยนอุปกรณ์โอ้ยช็อตบ่อยมาก อ้าวเวรกรรมทุกคน โดนไว้สเต็ป โอ้โหก็ว่าไม่กดฟื้นไม่ได้ งามไส้จริงๆทุกคน อ่ะเดี๋ยวลองใช้นวม stamina บอกเลยว่านวมนี้มีผลการหลอกต่อยค่อนข้างมหาศาล เปลี่ยน skill ก่อน skill กากมาก อ่ะ มาลองกับตัวนี้ ปึ๊บ เนี่ยฮะ แทบจะไม่ออกหมัดเลย stamina โดนตัด ลืมบอกทุกคน ช่วงบอดกอดรอต่อยก็ใช้ได้นะทุกคน จะได้ไม่ต้องรอให้ ฝ่ายตรงข้ามกาดตกแล้วค่อยต่อย แต่หลอกต่อยก็จะใช้ไม่ได้ 100% นะ ส่วนใหญ่ก็น่าจะ 70% ที่ใช้ติดอะ โอกาสสูงมากที่ติด ไม่ใช่ 50 นะทุกคน 70% โอกาสไม่ติดมี แต่ถ้าไม่ติดให้เบิ้ลเข้าไป เนี่ยเมื่อกี้รู้สึกน่าจะไม่ติดต้องเบิ้ล ถ้าเบิ้ลมันถึงจะหมุน แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเบิ้ลนะทุกคน ส่วนใหญ่มันจะหมุน ประจำ แต่โอกาสติดอะ 70% แน่นอน ไม่ใช่100 ถ้า100นี่ ไม่มีทาง ย้ำนะทุกคนใช้ได้ก็ต่อเมื่อฝ่ายตรงข้ามต้องตั้งการ์ดเท่านั้น ตั้งการ์ดเท่านั้นนะทุกคน ย้ำเลยว่าตั้งการ์ด เอาตังค์หมดอีกทุกคน โอ้โห อย่างนี้ทำคลิปต่อไม่ได้ เอาละทุกคนคลิปนี้ก็จบเท่านี้กัน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าคุณเกก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ